สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจงภรรยาแจ๊สโพสต์ลั่นกลางโซเชียลทวงคำสัญญาวันแต่งงานที่แจ๊สเคยให้กันพ้อหนักคล้ายฝ่ายชายลืมไปแล้วหรือเปล่าเรียกได้ว่าแต่งงานกันมาถึง7 ปีแล้วสำหรับคู่รักแจง แจงจิตภรรยาแจ๊สชวนชื่นซึ่งในวันที่ 24 สิงหาคมครบรอบแต่งงานของทั้งคู่พอดิบพอดีซึ่งงานแต่งงานในวันนั้นก็มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากแขกที่เดินทางไปร่วมงานเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขไม่น้อยและเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมแจงก็เพิ่งออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่ผ่านมาว่าตนเองเคยที่จะฟ้องหย่าแจ๊สมาแล้วเพราะแจ๊สมาอาละวาดทำลายข้าวของและแจงภรรยาของแจ๊สได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวทวงคำมั่นสัญญาจากแจ๊สที่เคยให้กันไว้ว่าลืมไปหรือเปล่าโดยได้ระบุข้อความว่าคุณพี่คุณพี่ลืมคำมั่นที่ให้กับน้องนะคะวันนี้คุณพี่ก็ลืมใช่หรือไม่เจ้าคะคุณหลวงของน้องซึ่งแจงได้โพสต์คำพูดของแจ๊สที่บอกว่าคือถ้าผมจะบอกเขาว่าคือผมใช้ชีวิตมาก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผมมีความรู้สึกอยากลองผิดอยากลองถูกมาเยอะกับเรื่องชีวิตคู่ก็เคยเป็นวัยรุ่นปกติฮะผมเคยคิดไว้แล้วถ้าวันหนึ่งผมแต่งงานเนี่ยผมจะไม่ทำตัวอย่างที่ผมเคยทำผมจะไม่ให้เกิดเรื่องที่มีเรื่องของเราไปมีคนอื่นแล้วแฟนเราต้องหนักใจเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสเรื่องแต่งงานมากถ้าผมคิดว่าผมจะแต่งงานแล้วเนี่ยผมต้องทำให้ดีที่สุดและผมไม่เหมือนบางคนที่แต่งกันเร็วๆแล้วแต่งแบบไม่พร้อมแล้วยังไม่รู้สึกตัวเองก่อนว่าจะมาเจอชีวิตคู่แบบไหนบ้างเจอแบบนู้นแบบนี้แต่ของผมที่ผ่านมาลองผิดลองถูกมาเยอะจนวันนี้มั่นใจว่าผมจะแต่งงานก็เลยแต่งกับเขาครับก็คือสัญญาว่าจะมีเรื่องเรื่องเดียวนะคือ1เราจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีถึงแม้ว่าจะนำได้ไม่เยอะมากแต่อย่างที่2เนี่ยคือผมจะไม่มีคนอื่นอันนี้สำคัญที่สุดครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ